นู่นครับนิดบัวแก้วสกลนครนะครับภูพานเดินไปซื้อของอีกแล้วครับ ตรงข้าม สุพัฒน์คลินิกการแพทย์แผนไทยนะครับ เช่นเคยครับ <laughs> ตรงนี้เป็นวัดสระแก้วนะครับ นี่ไปซื้อปลาอีกแล้วครับ
มันเอาไหมโล20
นี่ครับสุพัฒน์การแพทย์แผนไทยนะครับ อำเภอลาดยาวจังหวัดนครสวรรค์นะครับ ผมลิ้มบักเอี่ยมชนิดพ่อตั้งให้นะครับ แล้วพบกันนะครับ เจอกันใหม่จ้า